สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเริ่มตอนที่ห้ากันเลยอัพ เลือดดีกว่าไหมทุกคน ผมว่าเลือดดีกว่า โอเค ไปสู้กับบอสทุกคนเราจะไหวไหมเนี่ย ผมว่าโอกาสไหวอุ้ยเรามีคนมาช่วยด้วยวะเป็นไอ้ยักษ์ตัวใหญ่ ป้องกันไว้ก่อนเลย แล้วก็อัพตัวละคร แล้วก็โจมตีแรง โจมตีปกติโอเคจบ turn เฮ้ยมัน summon ลูกสมุนมาด้วยกระบองใหญ่ขึ้นยิงหยามแล้วก็ใช้อะไรอ่ะมึนมึนมึน ป้องกันไปก่อน มึนไป มึนไปมึงอ่ะ ไม่มึนโอเคจบ turn โอ้ยหมอโค้งเอาไป ป้องกันอันนี้ไม่รู้แม่นยำแม่นยำป้องกัน จบ turn เฮ้ยลืมไปใช้ของไอ้ตรงนี้ได้นี่หว่า ใช้ของ ใช้ของให้หมอคง โอเคกระบองใหญ่ขึ้น ป้องกัน โจมตีรวดเร็ว โจมตีไป โจมตีเพื่อสตัน มือทอง คำราม โอเคจบ turn นิกของไฟ ตีแรง รวมพลัง จบ turn กระบองใหญ่ขึ้น ตีมึน เกาะ เอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะเอาอะไรดีวะนี่ เกาะน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเอาป้องกันไปก่อนแล้วกันป้องกันทั้งหมดทุกตัวโอเคเพื่อความปลอดภัย ป้องกันคำราม ยิงหยามเอาไหนดีอะนี่ ผมลูกไฟ โอเคสวย จบ turn ตีผมไฟ ป้องกันจบ turn มือทองตีไปก่อน มือทอง ตีแรง โอเคจบ turn เราจะตายทุกคนเราจะตาย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย อัพตัวละคร ตีมือ ตี โอ้ย รอบนี้เราต้องจบทุกคน ฟินิกซ์ของไฟ ตีมือ จบ โอ้ย มีการ์ดให้เลือกไหมเราอันนี้อยู่แล้วอสูรซ่อนมารผมเคยใช้ครับทุกคนโหดมากอันนี้คืออะไรอยากลองใช้เหมือนกันนะแต่อสูรซ่อนมารมันโหดกว่าเพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเราเอาเพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงิน แล้วก็เปิดกล่องแล้วก็เลือกของสักชิ้นหนึ่งเอาดาบดีกว่าดาบมันดูโหด เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเราได้ achievement เยอะเลยนะถ้าถ้าเราชนะก็ไปหาเล่นกันได้ครับเกมนี้สนุกมากเลยนะสำหรับคนที่แบบไม่เก่งวางแผนไม่เก่งอะไรเก่งเดานะครับก็มาสนุกกันได้นะถ้าใครเก่งวางแผนเนี่ยยิ่งสนุกเลยถ้าเก่งภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยยิ่งสนุกไม่รู้นะมีภาษาไทยหรือเปล่าแต่น่าจะมี mod มีอะไรอยู่เลยมั้งน่าจะแบบพอถูถ่ายไปได้น่าจะแบบ อนาคตอาจจะมีภาษาไทยก็ได้ ถ้าแบบคนไทยเล่นเยอะๆ ก็สนับสนุนครับเกมนี้ก็สนุกมากเลยครับ ก็เกมนี้แนะนำเลย ก็ไปหาลองโหลดมาเล่นกันดูได้ครับ เอ้ยบางคนแบบเอ้ยไม่ชอบเกมวางแผน ลองเล่นดูครับ ผมก็ไม่ชอบเกมแนววางแผนเหมือนกันนะ แต่เล่นเกมนี้แล้วสนุกมากเลย ก็ลองไปหาเล่นกันดูได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย